สวัสดีครับ นี่คือรายการนโมลุยสวน รายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียว วันนี้นโมนะครับจะพาไปพบกับพี่พิภพนะครับ ชาวสวนจังหวัดจันทบุรี เกษตรกรฝีมือดีมีความรู้ที่ผลิตทุเรียนทรงผลสวยน้ำหนักดีส่งออกไปต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับพี่พิภพครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยพี่ คือเรามาคุยกันเรื่องว่าการผลิตทุเรียนเนี่ยเริ่มตั้งแต่สะสมจนถึงระยะขยายขนาดลูกเนี่ยพี่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้าง
ได้มา ก็หลักๆก็จะมีซูเปอร์เค
นูแท็กซูเปอร์เค
นูแท็กซูเปอร์เค
ครับ
แล้วก็เกอร์ไมแกล คือถ้าช่วงสะสมอาหารซูเปอร์เค
แต่ ซูเปอร์เค
แต่พอขยายลูกเนี่ยเกอร์มา
เกอร์มา XL เลย
L เลยใช่แล้วก็
อ๋อคือ มันจะไปช่วยให้มันเบ่งขึ้นหรือว่ายังไงพี่
ช่วยขยายขนาด
อ๋อขยายขนาด
ลูก
แต่ซูเปอร์เคนี่นูแท็กซูเปอร์เคนี่คือยืนพื้นเลย
ยืนพื้น
ตั้งแต่สะสมจนมาถึงขยายขนาดลูกก่อนเก็บ
ใช้ได้ตลอดเวลา
ยาวเลย
ใช่
เรียกว่าไม่มีขาด
ไม่มีขาด
เรียกได้ว่าประจำสวนนะว่างั้น
ยาพารา
<laughs> เอางี้แล้วปัญหาในเรื่องที่ใบมันแลบออกมาในช่วงที่ ขยายขนาดผลแล้วมันทำให้ลูกมันบิดเบี้ยวเนี่ยพี่ใช้พี่ปล่อยไหลหรือว่าพี่กดไว้
<laughs> ก็ปล่อยไหลเลย คือถ้าที่เราปล่อยไหลเนี่ย เราเหมือนเราต้องการสร้างครัวเพิ่มแต่ก็คือเราต้องการให้ใบแบเร็วที่สุดก็ใช้แมกนีเซียม ปุ๋ยกลางท้ายสูง
ปุ๋ยกลางท้ายสูงนะฮะ
ใช่
ฉีดในช่วงที่ใบแลบคือปล่อยไหลเลย
ใช่
คือเร่งให้ใบมันแก่เร็วขึ้น
อือฮึ
ให้มันเขียวเข้มมากขึ้น
ครับ
คือแต่ละสวนก็ไม่เหมือนกันบางสวนก็กด
ไม่เหมือนกันพื้น
บางสวนก็ปล่อยไหล
ก็ ใช่ ใช่
นี่นะครับก็คือเป็นเทคนิคการทำทุเรียนให้ทรงสวยนะครับบางสวนก็ปล่อยไหลบางสวนก็กดไว้เพราะฉะนั้นแต่ละสวนเนี่ยคือต้องไปดูว่าแต่ละสวนเนี่ย
ใช่
มี อะไรเขาเรียกว่าอะไรพื้นฐานไม่เหมือนกัน
พื้นฐานไม่เหมือนกันคือเหมือนทุเรียนเนี่ย เราเป็นชาวสวนทุเรียนเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า แต่ละพื้นที่
ครับ
ในการปลูกทุเรียนเนี่ยพื้นที่ไม่เหมือนกันฝนฟ้าอากาศไม่เหมือนกัน
ครับ อืม อืม
แม้กระทั่งทุเรียนที่เพิ่งเริ่มปลูกเนี่ย
อืม
ใช่ไหมปลูกไปมันยังไม่ให้ผลเลยมันก็ตาย
<laughs>
วันนี้เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง
ใช่เราต้องปรับสภาพปรับตัวให้เข้ากับ
ปรับสภาพ กับ
พื้นที่
ใช่ใช่
อันนี้แหละครับก็ฝากกันไว้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนที่ปลูกหลายๆพื้นที่นะครับก็ฝากกันไว้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิภพเป็นอย่างสูงนะครับผม
พื้นที่ ครับสวัสดีครับ
วันนี้รายการนโมลุยสวนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณพี่
ครับ